สวัสดีครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาคอมพิวเตอร์นะครับผม โดยในวิดีโอนะฮะจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการเข้าสายแลนครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยนะครับ โอเคครับ เริ่มแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการเข้าสายแลนนะครับ โดยอุปกรณ์ในการเข้าสายแลนก็จะมีดังนี้นะครับหนึ่งเลย สายแลนนะครับผม นี่ตัวสำคัญเลยนะครับ สายแลน ซึ่งสายแลนที่เราจะเอามาเข้าสายเนี่ย เอามาเข้าหัวเนี่ยนะครับ มันจะยังไม่มีหัวแบบที่เราเคยเห็นกันปกตินะครับ มันจะเป็นแบบนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นพอเราตัดออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ มันจะมัดกันเป็นเกลียวอยู่นะครับผม ต่อไปสองนะครับ หัวสายแลนนะครับผม เนี่ยจำนี่เราก็คุ้นคุ้นตาเลยนะเนี่ยมันจะอยู่กันประมาณเนี้ยนะครับผม ต่อไปก็ก็จะเป็นนี่กรรไกรครับ มันมันอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่แต่มันก็จำเป็นนะครับ เพื่อใช้ในการตัดให้สายแลนให้ให้สายข้างในของสายแลนเนี่ยครับ มันเท่ากันนะครับผม แล้วพอเราพอเราเข้าสายแลนเนี่ย มันก็จะไม่ผิดพลาดเอาเข้าหัวขอไปครับเข้าหัวแลนนะฮะมันก็จะไม่ไม่ผิดพลาดนะเพราะเราจะต้องทำให้ไอสายทั้งหมดเนี่ยเข้าเข้ามาให้สุดทุกสายนะครับให้มันใช้ได้นะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะก็จะเป็นคีมคีมเข้าหัวสายแลนนะฮะซึ่งจะมีลักษณะดังนี้
ขั้นตอนแรกคือการปอกเปลือกสายแลน โดยการปอกทั้งสองข้าง ห่างประมาณข้างละ สองถึงสาม เซนติเมตร
ขั้นตอนที่สอง เมื่อเห็นด้ายสีขาว ให้นำคัตเตอร์มาตัดด้ายสีขาวนั้นออก ขั้นตอนที่สาม คลี่สายแลนออกทั้งสองด้าน ขั้นตอนที่สี่ นำสายแลนมาเรียงสาย
ขาวเขียว เขียว ขาวส้ม น้ำเงิน ขาวน้ำเงิน ส้ม แล้วก็ขาวน้ำตาลน้ำตาล
หลังจากที่เรียงสายแล้วนำสายแลนมาตัดให้เท่ากัน จะได้เป็นแบบนี้
อ่านะครับผมเมื่อเมื่อเราใส่เข้าไปแบบนี้แล้วเรียงลำดับเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนของการเข้าหัวนะครับผมในการเข้าหัวเราจะต้องใช้คีมล็อกนะฮะ ก็ ทำแบบนี้นะครับผมเออเอาเอาคีมล็อกใส่เข้าไปแบบนี้ เดี๋ยวนะ นี่ครับ ต้องดูขนาดตรงนี้ด้วยนะเพราะบางบางรุ่นมันจะให้มาแบบนี้เนาะ แล้วทีนี้มันก็จะ นี่อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็หนีบไปให้แน่นนะครับผม หนีบลงไปแบบนี้ ให้มันดังแก๊กนะหรือว่าให้สุดให้สุดมือเราก็ได้ แล้วก็ออกมาเนี่ยมันก็จะแนบกันแบบนี้นะฮะมันก็จะชิดแบบนี้โอเค นี่ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ในการเข้าหัวสายแลนนะครับผม ก็ ครับ ขอบคุณครับ